สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีด แคมป์นะครับมีดเดินป่านะครับด้ามประกบนะครับหรือว่า ชื่อทางการเรียกว่าด้าม full tang นะครับ นี่ครับ ทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นนะครับราคานะครับเล่มละนะครับเล่มละ 1,200 บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับผม นี่ครับสวยงามมากครับเป็นงานตีทิ้งผิวไฟนะครับคำว่าทิ้งผิวไฟก็คือจะเห็นรอยเหล็กนะครับ นะครับเป็นรอยผิวไฟนะครับ ส่วนสีขาวๆนี่เขาเรียกว่ารอยปาดนะครับปาดผิวขาวนะครับ และด้ามนะครับด้ามที่เพื่อนๆเห็นนะครับเป็นด้ามไม้พยุงนะครับเป็นส่วนของรากนะครับรากไม้พยุงนะครับหายากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่มที่1กันนะครับ นี่ครับสไตล์มีดแคมมีดเดินป่านะครับ สวยงามมากนะครับ ความยาวนะครับเล่มที่1อยู่ที่ 10.6 นิ้วนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ 2.1 นิ้วครับ สันอยู่ที่ 5 มิลครับผม นี่ครับปาดผิวสวยงามนะครับ ด้ามครับ ออกมาในโทนดำนะครับ ไม้พยุงดำนะครับ นี่ครับ ฝังหมุดอยู่ทั้งหมดนะครับ5จุดนะครับเป็นหมุดทองเหลืองนะครับอยู่3จุดนะครับแล้วก็หมุดโมเสสตรงกลางใน1จุดนะครับสวยงามนะครับหมุดโมเสสนะครับแล้วก็รูร้อยเชือกตรงท้ายด้ามนะครับ นี่ครับ ราคา 1,200 บาทพร้อมส่งครับเก็บเงินปลายทางครับทุกเล่มเลยนะครับ เล่มที่2ครับก็จะยาวขึ้นมาหน่อยนะครับ ความยาวอยู่ที่11นิ้วครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้วครับ สันอยู่ที่ 5 มิลครับ นี่ครับปาดผิวด้านซ้ายขวาสวยงามนะครับ ไม่ผิวไม่มีเลอะนะครับ ด้ามครับ นี่ครับ เล่มที่3นะครับ เล่มที่3ความยาวอยู่ที่ 11.1 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้วครับ สันอยู่ที่ 5 มิลครับ ปาดผิวด้านซ้ายนะครับ ปาดผิวด้านขวานะครับ ด้ามครับ มาในโทนแดงๆดำๆนะครับสวยครับ นี่ครับ ไม้พยุงนะครับ สวยงามมากนะครับ เล่มที่4ครับ เล่มที่4นี่จะยาวสุดนะครับ ความยาวอยู่ที่ 11.5 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 5 มิลครับ ปาดผิวด้านซ้าย ปาดผิวด้านขวานะครับ ด้ามครับ สวยงามมากนะครับ ราคาเดียวกันครับ 1,200 บาทนะครับ พร้อมส่งครับเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับแม่เล่มนี้สวยจริงๆนะครับ เล่มที่5ครับเล่มนี้จะมีคมหลอกตรงสันนะครับ ความยาวอยู่ที่ 10.6 นิ้วครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นะครับ สัน 5 มิลครับนี่ครับมีคมหลอกนะครับ สวยนะครับคมหลอกคล้ายๆกับโบบี้นะครับ สวยมากนะครับ ด้ามครับ สวยนะครับเล่มนี้นะครับ ก็ราคาเดียวกันนะครับ 1,200 บาทครับ เล่มที่6ครับ ตัวนี้ใบจะใหญ่หน่อยนะครับความยาวอยู่ที่ 10.2 นิ้วนะครับ แต่ความกว้างนี่อยู่ 2.2 นิ้วนะครับเกือบ 2.3 แล้วนะครับ 2.2 นิ้วกว่านะครับสันอยู่ที่ 5 มิลครับ ปาดผิวด้านซ้ายขวา สวยงามครับด้ามครับ เล่มสุดท้ายครับ ตอนนี้จะดูสั้นสุดนะครับ สำหรับคนที่ชอบมีดสั้นนะครับความยาวอยู่ที่ 9.7 นิ้วนะครับ 9.7 นิ้วนี่ครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นะครับสันอยู่ที่ 5 มิลนะครับ สวยงามนะครับ ด้ามครับ นี่ครับ ทั้งหมดราคา 1,200 บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับเพื่อนๆท่านใดสนใจเล่มไหนทักทายมาได้นะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ